ดินแดนลี้ลับเมืองบางบททุกคนก็คงจะได้ยินแต่ชื่อแต่คงไม่เคยเห็นว่ามันเป็นยังไงไปสัมผัสกับดินแดนลึกลับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองลับแลเมืองบางบทที่เหมือนที่สุดเท่าที่เฮียเคยเห็นมาเลยอ่ะมันทั้งสนุกตื่นเต้นน่าค้นหาน่ากลัวด้วยเป็นที่ถ่ายทำเรื่องร่างทรงและองค์บากก็เพิ่งรู้ขนาดเป็นคนที่นี่เราอยู่กันที่ถ้ำโพธิสัตว์จังหวัดเลยเฮียตามลายแทง TikTok มาจะมาดูบันไดพญานาคที่มีน้ำไหลแต่กลับกลายเป็นว่าเฮียได้เจอดินแดนลี้ลับต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากที่ได้มาให้ทุกคนเดินตามทางที่เฮียเดินมาจะมีสัญลักษณ์ อาร์ ซี เป็นสัญลักษณ์น่ารักมากเจ้าวาดทำเอาไว้เพื่อนำทางเราไม่ให้หลงเพราะข้างในมีเส้นทางสลับซับซ้อนเชื่อมต่อกันเหมือนเขาวงกตตรงนี้เป็นเสากั้นเขตดินแดนลับแลสังเกตตรงเสาหน้าเหมือนคนไหมปะเรากำลังข้ามเข้าไปในเขตดินแดนลับแลละเดินไปในใจก็คิดว่าทำไมบันไดพญานาคมันไปไกลจังยิ่งเดินยิ่งลึกยิ่งเดินยิ่งสงสัยยิ่งอยากรู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรและเฮียก็มาถึงจุดนี้เขาว่ากันว่าตรงนี้คือประตูแห่งเมืองดินแดนลับแลตอนนี้ผู้ร่วมทางจำหน่ายไปหนึ่งนายเพราะว่าพี่สาวไม่กล้าเข้าไปรู้สึกแปลกๆแล้วก็กลัวที่แคบอ่ะและนี่จากทางเข้าในใจตอนนั้นก็ตุ้มๆต่อมๆเพราะว่ามันก็อยู่ประมาณเกือบจะเย็นไกด์ก็ไม่มีเพราะว่าสวนหินผางามยังต้องมีไกด์นำทางไม่งั้นอาจจะหลง
ทำไมอ่ะ แล้ว และด้วยจิตวิญญาณที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็น
และเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราจะต้องรอดเรามาเจอถ้ำแรกถ้ำนางเงือกน้อยถามคุณลุงที่อยู่ที่วัดท่านบอกว่าตรงนี้จะมีหินที่มีลักษณะเหมือนนางเงือกเหมือนไหมทุกคนลองดูซิเฮียไม่รู้นะตอนเข้ามาไม่งั้นก็จะหาให้ว่าตรงไหนนี่ที่เหมือนนางเงือกพอลอดเข้ามาบรรยากาศตื่นเต้นสวยงามแล้วเนี่ยพอเดินเข้ามาอีกเนี่ยยิ่งฉงนสงสัยว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแน่มันเต็มไปด้วยหินผาสูงล้อมรอบเราสวยงามและน่าขนลุกตรงนี้เขาว่าเป็นถ้ำงูใหญ่จะมีงูตัวใหญ่ออกมาอยู่เป็นประจำดีนะเฮียไม่เจออาจจะเป็นเรื่องดีที่เราไม่รู้เรื่องก่อนที่เราจะเข้ามาจ้าเอ๋น้องอยู่ในโพรงนั้นหรือเปล่า
ตรง ทั้ง ก็อาจ
เดินต่อไปอีกนิดมีทางให้เราเลือกสองทางว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวาดูดีทางซ้ายมันน่ากลัวทางก็ว่าน่ากลัวแล้วไปน่ากลัวกว่าหันมาดูทางขวาว่าจะไปยังไงอ่ะมาดูกันสิอ่ะมันก็ดูไปง่ายกว่าแต่ต้องโดดลงไปอ่ะไปทางซ้ายแล้วกันภัยอย่างเราก็ต้องไปที่แคบและมืดเท่านั้นเดินผ่านความมืดเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเจอกับโถงที่มีชื่อว่าโถงเจ้าแม่นาคีน้อยเป็นโถงขนาดใหญ่มีแสงลอดแทรกออกมาจากซอกหินด้านในจะมีน้ำหินย้อยที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นตรงมืดๆด้านหลังเฮียไหมตรงนั้นน่ะเข้าไปได้อีกนะเมื่อเราเดินออกมาก็จะเจอสถานที่ที่ถ่ายทำเรื่องร่างทรงตรงนี้จะเป็นทางสี่แพร่งถึงห้าแพร่งเลยนะสวยงามลึกลับน่าขนลุกไม่รู้จะเดินไปแพร่งไหนก็ตามป้ายอย่างเดียว
ซ้ายผจญ เรื่อง
ตรงนี้เป็นถ้ำจระเข้กินปลา เป็นเวิ้งซอกหินที่สวยงามพูดกันว่าหินตรงนี้จะเหมือนจระเข้กินปลา
แต่เขา
ลองหาดูซิจระเข้อยู่ไหน มาเรามารู้จักถ้ำโพธิสัตว์กันหน่อย เพราะว่าเฮียว่าจะต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องมา ถ้ำโพธิสัตว์หรือกุ้ยหลินเมืองเลย ภายในเนี่ยจะมีถ้ำน้อยใหญ่ เจ้าอาวาสบอกว่าไม่ถึงสี่โซน ซึ่งที่เฮียพามาเนี่ยแค่โซนเดียวนะ โซนอื่นสวยกว่านี้อีก โอ้แม่เจ้า รอบบริเวณเป็นหุบเขาป่าดิบชื้น เป็นป่าต้นแล้ง และเป็นป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีธรรมชาติ มีพืชพันธุ์นานาชนิดที่น่าสนใจ และหายากมากกว่าพันชนิด ในถ้ำต่างๆ ก็มีหินงอกหินย้อย หินประกายแสง และมีหินรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการแล้วแต่เราจะคิด มีผนังถ้ำหินขรุขระและสูงชันดูลึกลับ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าพูดจาอะไรแปลกๆ พระท่านบอกว่าไม่พูดก็จะดีกว่า เพราะที่นี่นอกจากจะเป็นเมืองลับแลแล้ว ยังเป็นที่อยู่ของวิญญาณโอปาปติกะ เหล่าเทวดาลุกเทวดา และเหล่าพญานาค ในคืน สิบห้า ค่ำยังมีคนได้ยินเสียงฆ้องดังออกมาจากที่นี่ ใครที่มาลองของที่นี่ก็ต้องมีเรื่องประหลาดกลับไป และนี่คือเถาวัลย์โบราณที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี เป็นเถาวัลย์ต้นใหญ่มาก เมื่อเดินผ่านเถาวัลย์เข้าไปก็จะพบกับวิวที่สวยสะกดตา เป็นโพรงถ้ำที่มีแสงลอดออกมา เฮียว่าตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดของที่นี่เลย แต่จะบอกว่าสวยที่สุดก็คงไม่ได้ เพราะยังเหลืออีกสามโซนที่ยังไม่เคยไปลุงบอกว่าสวยกว่านี้อีก ทุกคนก็มาทำบุญกันเยอะๆ เจ้าอาวาสจะได้มีงบในการเปิดเส้นทางใหม่ให้กับพวกเรา ได้เข้าไปชมสถานที่ที่สวยงามแปลกตา เหมือนเป็นอีกโลกลี้ลับที่รอให้เราเข้ามาพิสูจน์ ตรงนี้เหมือนป่าหิมพานต์เลยป่ะ เราเจอทางออกแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าบันไดพญานาคอยู่ไหน ที่ทางออกก็มีป้ายบอกว่าถ้ำลับแล ก็คงจะเป็นทางโซนอื่น แต่ว่าติดป้ายไว้แบบนี้ก็เลยไม่กล้าเข้าไปหากใครจะมาที่นี่ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณ สี่สิบ โล อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลภูกระดึง ใครจะมาก่อนขึ้นภูกระดึงก็แนะนำเลย หรือว่าถ้าลงมาแล้วยังอยากเที่ยวต่อก็มาได้เลยมันสวยมาก และขากลับเราก็เห็นหินรูปร่างประหลาด ทุกคนดูซิว่ามันคล้ายกับอะไร จ้องมากๆแล้วขนลุก ก่อนจะกลับก็แวะไปเดินดูจุดชมวิวแป๊บหนึ่ง ซึ่งทางเข้าเนี่ยก็ไม่ลึกมาก แถวนี้ยุงชุมมาก ถ้าเอากอยอมาได้ก็จะดีนะจ๊ะ ถึงวิวจะไม่สวยปังมาก แต่ก็เย็นสบายหลังจากที่เราเดินออกมาจากดินแดนมหัศจรรย์ มารับลมเย็นไอหนาวที่กำลังจะเข้ามา ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้หลายรูปเลยแหละ มามาถึงจุดประสงค์สำคัญที่เราจะมากันก็คือบันไดพญานาคอยู่ทางซ้ายเดินนิดเดียวถึงเลย แต่เราก็ต้องเสียใจเพราะว่าเราเตรียมชุดมาเล่นน้ำเต็มที่น้ำไม่มีแห้งหมดแล้ว พระท่านว่าน้ำจะไหลช่วงเข้าพรรษาออกพรรษา เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก น้ำที่ถูกดินอุ้มอยู่ก็จะไหลออกมาผ่านช่องตรงนี้ เห็นว่าถ้าฝนตกติดต่อกัน สองถึงสาม วันก็มีน้ำไหลออกมาเหมือนกันนะ
ก่อนจะมาเป็นบันไดพญานาค
เจ้าอาวาสบอกว่าเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า หลวงตาและเหล่าสามเณรเห็นงูตัวใหญ่ขนาดเท่าเสาไฟฟ้า ตัวสีดำมะเมื่อมเลื้อยออกมาโชว์ที่หน้าปากถ้ำเฮียจะพาไปดูโพรงที่มีน้ำไหลออกมา ข้างในเนี่ยมีหินงอกหินย้อยแล้วก็มีซอกหินทางเข้าค่อนข้างลำบาก ท่านก็กลัวว่าจะบาดเจ็บก็เลยไม่ได้เปิดให้เข้า แต่ว่าข้างในเนี่ยมีพระพุทธรูปเก่า เพราะเคยมีคนเล่นของมาทำของอยู่ที่นี่ อ่ะไม่ได้เล่นน้ำก็เล่นน้ำทิพย์ไปก่อน แล้วเฮียก็สงสัยว่าน้ำที่ไหลออกจากปากพญานาคมาจากไหนก็คือมาจากตรงนี้จ้าพอน้ำไหลจากรูนี้ก็ไปออกที่ปากพญานาคตรงนู้น สรุปที่นี่ให้สิบ สิบรออีกสามโซนเปิด เฮียกลับมาแน่ฝากทททด้วยนะจ๊ะ